ปกติถ้าผมเดินทางไปแอ่วแม่ขะจาน อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ผมจะใช้ถนนเส้นหนึ่งหนึ่งแปด จากอำเภอดอยสะเก็ดถึงเวียงป่าเป้า เพราะถนนเส้นนี้มีระยะทางที่ใกล้ที่สุดละ แต่ว่าวันนี้เมื่อเดินทางไปถึงเวียงป่าเป้าแล้ว ก็คิดใจว่าตอนขาปิกอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศโดยการปิกทางอำเภอพร้าวผ่องลอ เพราะจากเวียงป่าเป้าจะมีถนนไปเมืองพร้าวอยู่เส้นหนึ่ง คือถนนเส้นหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ มีระยะทางจากเวียงป่าเป้าไปอำเภอพร้าวประมาณหกสิบกิโลเมตรบ่ดาย อยากจะไปพอว่าถนนเส้นนี้จะงามหมอกใด ขับรถง่ายหรือยาก ถนนมีความจริงนักก่อ ช่วงนี้จะเป็นขึ้นแล้วก็ลง
หน่ออย่างนี้
ขึ้นแล้วก็ลง
เนี่ยไปเออไป
กล้วยก็มีสองข้างทาง
ซื้อมา เป็น
โอ้โหทางบนนั่นเป็น
ได้ได้แค่
ภูเขาหัวโล้น
ว่าบ่ได้
สิบสอง
ภูเขาหัวโล้น
สิบสอง ตัวหูนะ ไปยังไม่จ้างเที่ยว
แมงอย่างมากินไม้ดีแฮะอะ
ดอยเขาไม่จ้างเที่ยวเลย
นะ
เออ
อันนี้เพิ่นปลูกกล้วยกันนั่นน่ะ ปลูกกล้วยก็เปาะ
เออ
เนาะ
ก็ต้นเออเหนียวมัน
ดูเหมือนว่าเพิ่น ดอยมอนนี่เพิ่นจะปลูกกล้วยกัน
กล้วยอ่ะไม่ไม่ขึ้นแล้วนะกล้วยก็ขึ้นแล้วเนาะ
อะ มาไปเอาตัวนี้
เออสองข้างทางนี่เป็นกล้วย มีตูบให้หลัง
มีทั้งหมด
ผมว่าก็กล้วยมาหามันล่มก็กล้วยฮะ
ยกเว้น สัญญาณ
ที่หนองมันขึ้นใหม่ฮะ
อืม อันนี้เป็นบรรยากาศสองข้างทาง
กล้วยแท้ไม่จับ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม โอ้โหต้นไม้หายเป็นนัก
การไปเนี่ยก็ตัด
เออบ้านเขาก็เขาปลูกตั้งแต่ตั้ง นี่ก่อนท่านแบบนี้ ด้วยก็แปลง
อันนี้ถึงบ้านป่าตึง
บ้านเขา จัด
อำเภอบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้า
ลายอยู่
อันนี้บ้านป่าตึง เป็นเขตหมู่บ้านละ เป็นหมู่บ้านแรกที่ ถ้าลูกจังเวียงป่าเป้ามาก็จะเจอ
ร้อย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยอย่าง
ดอยหัวโล้น
โอ้ยผมรู้หมดแล้ว พวกมันยาไปยอมยอมมา
อืม มีครัวขายพองกหานี่
โอ้บ้านแรงเลย บ้านป่า โอ้
อันนี้มีกังหันตัว บ้านไผ่ม่วนออก บ้านอุ้ยแก้วอืม
นะ
ยันอีก็ได้ละหมดได้ละ ป่า
โอ้ตั้งหมู่บ้านบนมี
มันลิง เรื่องร้อนมาได้
อืม
ตกย้อย
โอ้ อันนี้หมู่บ้านอยู่ตั้งในบน
มันห้องน้ำมัน กิ้งอยู่ก่อนเลย
กิ้งบนอะปะเนาะ
ว่า
เออเรื่องร้อนนี่มันเปลือยนี่มันกิ้งอยู่แล้ว
ลุง
ก้นห้อยอยู่อ่ะ เรื่องร้อนมาได้ นอกจากร้อนมันเคยแล้ว
ครับ
วัด ตุ่มหัวฮะ
อันนี้ก็พอให้ยันอ่ะ
นี่หมู่บ้านตั้งลุงปุ่น
สูงขึ้นสูงขึ้นทีๆเลยเฮ้ย
อันนี้มีไฟเผาไหม้ทางหน้านี่ ทางด้านด้านขวา
นี่เนี่ย
ป่าไม้
เนี่ย
ต้นไม้หายเป็นนักเกมกันเนอะ
แล้วมันแล้ว สูงสุดเลย
อืม
ลงมาแล้ว
อ่ะ
ไฟป่า
ไฟป่า
มีไฟป่า ไฟป่าจุดด้วยคน เหรอ
โอ้เขาด้วยฮะ หมูปลาไม่ละเขาเนี่ยเขาไปที่ไหนเราที่เป็นห้ามเขา เรื่องหมูปลาไม่ละเขา
แนวกันไฟ
ลามไปเนี่ยฮะโอ้ไฟยังมีอยู่นะ
มันยากต่างไป
เดี๋ยวนะกัน
อ่านี่ลงเดี๋ยวก็จะขึ้นแฮม
ลงหน่อยเดี๋ยวขึ้นโอ้
วิวตอนนี้งาม
เอาเอาเอาไปเตะไอเอาเอา
<laughs>
สมบัติได้แล้วลูกกัน
นี่น้อยไปกันเออ ซับมาใส่แอ่นี่เนี่ย เดี๋ยวพอให้นัก ไปเนี่ยเนี่ย
งานได้อ่ะเนี่ยอากาศมันเยอะเนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้โห
เรียน ที่เรียนหมู่ยางมาได้แก้ประกอบที่ไหนเอาไป
เอาจุ๊บ
ข้าบาซีฮอยครับผม
เออแล้วก็ป่าสีหวย เดี๋ยวเขาเอาง่ายๆไม่ใช่ได้แบบตัดไปเก็บแบบหรอก
ครับ
มันแก้แหง
มันต้องเอาจิ้มจิ้ม
โอ้ โหปอกออกแหงก็เถอะ
เอาไปต่อขอโทษ
ขายใช่ไหม
ว่าที่จะอ่านนะ
ขายได้สามสิบอ่ะ แล้วก็จบ
กว่าจะได้รี
เอาแล้วอ่อนเนี่ยเขา โอ้โห
หกสิบอยู่
ขายทำขายที่นี่มันมา ใส่รับนะ เออ เออได้หากินได้มาหานะฮะ
มันมีบ้านคนน้องคนเนาะ
ช่วงนี้จะเป็นโค้งซ้ายโค้งขวาขึ้นดอยไปติ๊กๆ จากนี้ไปแหมเป้าแหมสามสิบหกกิโล
แล้วชั่วโมงมันเป็นอะไรอ่ะ
พวก แล้วบ้านเขา โจ้
ไปทำโต เออ เดี๋ยวมาปิ๊กมาจากขีดเขากัน
แม่จะพี่ตั้งกี่เก่าหา
ไม่ใช่ขีดเขาว่าคำคำ
ขับมาดี
อืม
อันนี้มีศาลาซองพอศาลาหน่อย มีศาลาพัก
ครับ ศาลาพักร้อน
บ้านหินลาด โอ้มันลงแล้วก็ขึ้น
นะตั้งใจก็ ตั้งใจกัน
ที่เขาขึ้นมาแถวได้แล้วเราจะถึงก็ได้
เออ อันนี้มันตายเปียวขึ้น เนี่ยมาอยู่ทางนอกเขา ไปลงแล้ว แล้ว ศาลา
ลาพักร้อน
ผมมีบ้านคนนะ
ครับ อันนี้มาถึงกลางทาง ยังนี่ ป่าแถวแถวนี้ต้นไม้ยังนักอยู่ครับ ยัง ยังบ่โล่งเหมือนตอนที่ ลูกจากเวียงป่าเป้ามา อากาศตอนนี้เย็นเลยนะครับ อันนี้เป็นป่าไม้ต้นอนุรักษ์อย่างนี้ พื้นที่ป่าป่าอนุรักษ์นะครับนี่ ต้นไม้ต้นนี้เย็น มีตูบต้นนี้ตูม ทางปืนนี้เปิ้นจะปลูกมะม่วงกันเนี่ย นี่นะ มะม่วง อ่าเดี๋ยวจะไปต่อ เดี๋ยวจะไปเมืองเป้าต่อครับ ไปซื้อน้ำอ้อย เดี๋ยวอันนี้บรรยากาศ ถนนต้นนี้งามพอ
อืม
พอไปทางใดครับมีดอย
บ้าน
ตุกะ
ตุกาเขต
อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน
โอ้ว่าในมีกะ
อันนี้นะ บ้านแม่หาง
ว่าแม่ เข้าไปในอยู่
หมู่ที่เจ็ด อันนี้เขตเวียงป่าเป้าอยู่ อันนี้เขตเวียงป่าเป้าอยู่นะป่ะ
พี่พี่หัวเป้าเขตยังไงอยู่ได้
ครับ
โอ้
เป้าเข้าแห่มซาวสี่กิโล อ๋อนี่เขตเอ่อข้ามนี่เขตเชียงใหม่แล้วป่ะ อันนี้เชียงใหม่ละ
ข้ามเขตเนี่ย
ครับ อันนี้ไปจะเป็นเขตเชียงใหม่ละ
อ๋อนี่ฮะเขตจังหวัดเชียงใหม่เขตบอกฮะ
ครับ อือฮึ
หัวเป้าเขตเชียงใหม่ โอ้ไม่ถึงเขตมันข้ามเขาหลายนี่ไงลูกกา
มันเป็นจุดสูงสุดเนาะสูงสุดเนาะ
อืมถึงทุนนี่อ่ะ นุ่งนู่นเนี่ย
ม่อนก็แม่
ฮะ
ม่อนก็
อืม
ได้ไปพูดได้เห็นเนี่ยเนี่ย สูงสุดที่นี่เนี่ย
นี่เป็นใช้ชุด
อินทนนท์ถ้าสูงสุด สูงสุดเลยอินทนนท์ก็ได้ไปมาแล้วคน มัน คนบอกว่าสูงสุดที่เห็น ดอยอินทนนท์ เดินไปเป็นเจ้าเนี่ยเจ้าอินทนนท์นี่นะ
ครับ อันนี้บ้านขุนเจตำบลแม่เวนอำเภอป้าวล่ะ
ที่บอก ไม่แวน
ครับ บ้านแม่เวน
โอ้ยเดี๋ยวไม่แวนนี่เคยได้ยิน
เคยได้ยินเราปอนอแม่เวน
ไม่แวนนี่เคยได้ยิน อำเภอเป้า
โอ้นั่นมันเป็น
ไม่แวนนี่
ดอกกุหลาบก็นี่
นั่นไม่แวนนั่นก็ฮะ
พอเหมือนยังฟินเฮ้ย
ดอกพิน
เป็นเรื่องนี้กัญชาเดี๋ยวเปิดอนุญาตปลูก
อันนี้เข้าเขตเชียงใหม่ละ อันนี้จะลงแล้วเนอะ
พาถ่ายรถมา
นะ มีก็นะ งานดีแล้ว
สาม สามคนเขาแฝง
ที่แบกไปนี่มือบ้านเนาะ
ครับ
โอ้โหผมว่า
อืม จากนี้ไปแฮมสองกิโล
เป้า
และอันนั้นเป็นทางสามแยกไป
เออป้า เป้าเนี่ยชื่อเราพุ่ง
โรงเรียนบ้านแม่ปูนหลวง
โอ้
โรงเรียนบ้านขุนแจ๋ แม่สลวม
อ่ะ
ขุนแจ๋
มันไม่ซื้อไม่ได้ไก่ใกล้
ต้นน้ำเป้าอ๋อ
เออไปเป้าแล้วนี่อ่ะ
นั่นเป็นต้นน้ำเป้าเปล่า
ต้นน้ำอ่ะ
ครับ หันบะหินมีนี่ประมาณสิบกว่าก้อนนี่ ที่จะเอาไปปีกบ้านอีกแล้วค่ะเนี่ย นี่ โอ้ลมเย็นขนาดครับ อันนี้บ้านแม่แวน ตีอำเภอเป้า อืม อืม ใครก็ได้บะหินก็ ท่านี่เลย เอารถมาต่างไปได้แต่บะหินนี่เป็นว่าถ้าไผยกได้ก็ เอาไปเลย ฟรี ป่ะเดี๋ยวจะเข้าตัว เป้าต่อ
บ้านเลย
อันนี้เป็นหมู่บ้านบ้าน สหัสสัม ต่างไป ดอยมอนล้าน
เจ๋
คนแก่ดอยมอนล้าน
จับ
อืมพอตีพักนี่เป็นงามขนาดนี้
อ๋อ
นี่
ไม่ได้เป็นอย่างเราเอามาแปลง
นี่นะ นี่
นะ เออมันโกรธอยู่ โกรธ ว่าไม่โผล่ป่า
อันนี้เป็นทางขึ้นโรงเรียนจีนบ้านขุนแจ นี่ อันนี้เป็นที่พักปากทาง โอ้เป็นสร้างด้วย ก่อแล้วก็เอาดินเข้าไปโม้อันนี้นะ นี่นะ อืม มีบรรยากาศตอนนี้ อืม ท่านนี่วิวงามดีเฮ้ย เข้าท่าดีอ่ะ อืม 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 เหมยปิ่น อันนี้ไปเข้าไปทางดอยมอนล้านกะครับ แหมสามกิโล อ๋อ ตั้งในหมู่บ้านนี่จือหมู่บ้านอย่างครับ ในเนี่ย กุญแจเนาะ อืม นี่ นี่
การไม่เอ็ม หลัว หลวงเอ็มเอ็ม
อืมดอกนะ
เฮ้ยลูกตัว ไปเลย โอ้มาคนว่า วัดกัน โอ้
โอ้หันถนนแล้วปั่นรถถีบม่วนครับพออีแหละ
เออ
โอ้ตึงขึ้นตึงลงนึงม่วนขนาดนี้
ห้าได้ตัวโลก ผมผมห้ามมันตั้งทีโลด
ครับ
โครงการหลวง
อันนี้เป็นโครงการหลวงแม่ปูนหลวง
นี่คือ เป็นโครงการหลวง มองจ้องลงมาดอย
ตึงขวามือที่มีศาลามีตูบ
นี่ก็ โอ้ โอ้ อ่าเนี่ยตั้งมีนะ
แต่ตอนนี้มันมีคนขาย
ผมว่าไอ้รถใหญ่ขี่รถเบียงเลย มีรักในโลกเนี่ย โอเคปันเลยโลเป็นจ่า
ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิว ตั้งลุ่มแล้วเป็นเมืองเป้า อืม เป็นถนนนี่ขี่รถถีบลงมาปู้นี่นะ ตื้อนี่ให้จะม่วนขนาดครับ ฟังเพลงกระดอยเหมือนกันครับ อันนี้ลูกตังเวียงป่าเป้ามา ตอนนี้เป็นห้องว่าจุดชมวิว จากนี้ไปก็น่าจะลงแล้วครับ ไปเมืองเป้านะ อันนี้จะเป็นจุดที่สูงสุด ตอนนี้ก็จะลง แต่นี่เป็นแปลงที่กัน ดอยมันโยดเนาะ นะ เป็นจ้านเป็นจ้านไว้จะดี อันนี้กำลังแปลงใหม่นี่ อันนี้เป็นห้องว่าจุดชมวิวก่อนจะเข้าตัวอำเภอเป้า ลูกจากเวียงป่าเป้ามาครับ อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ละ เปิ้นปลูกหญ้าแฝกป่อ
แต่มันอยู่ในบริเวณร่องกับแปลงอย่างเดียว
ครับ
ห้องน้ำไปแปลงห้องน้ำไหลเหรอ โอ้ ผมได้เสี่ยงชะตาถึงได้เบานะ
<laughs> ป่ะป่ะ
ไม่ได้ไป
เดี๋ยวเราไปเมืองเป้าต่อ
อืม
ป่ะ อันนี้รถจากลูกจากเชียงใหม่จะไป เชียงราย
ใช่
ป่ะ หลังจากนั้นผมก็ขับรถมาถึงตัวอำเภอป้าวไปตีเรียบร้อย ก็เลยแวะซื้อน้ำอ้อยปิ๊กเจียงใหม่ เพราะที่นี่อำเภอป้าวเป็นแหล่งตีแปลงน้ำอ้อย สรุปถนนจากเวียงป่าเป้ามาอำเภอป้าว เป็นถนนที่ขับรถง่าย บ่ได้ขับยากอะหยังนัก บ่ได้จิ้ง หมอกม่วน ปอฮ้ายปอดี เจ้าหมู่เจ้าจุมที่สนใจอยากจะขับรถแอ่วมาเส้นนี้พ่องก็ขอแนะนำเลยครับ จะมาจากตังป้าว หรือจะมาจากตังเวียงป่าเป้าก็ได้ ขอบคุณเจ้าหมู่เจ้าจุมทุกท่านที่ได้ติดตามพอคลิปนี้จนจบ วันนี้สวัสดีครับ